สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกันในวิชาภาษาไทยวรรณคดีนะคะ เราจะมาสรุปความรู้เรื่องโคลงโลกนิติกันนะคะลูก เบื้องหลังวรรณกรรมเราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ความเป็นมาประวัติผู้แต่งและลักษณะคำประพันธ์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาและด้านวรรณศิลป์กันต่อนะคะ บทวิเคราะห์ในวันนี้นะคะ จากการที่เราได้วิเคราะห์นะคะ ข้อคิดที่เราได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่เรื่อง การระมัดระวังในการแสดงออก การไม่ประมาท ความขยันหมั่นเพียร การปล่อยวาง การพึ่งพาตนเอง ความอ่อนน้อมประมาณตน การลุ่มหลงในอำนาจ และการรักษาความสัตย์ค่ะ พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ บทนี้นะคะ ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทสอดสันดานชาติเชื้อ โฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ หย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อบอกร้ายแสลงดินนะคะ นั่นก็คือกิริยามารยาทที่แสดงออกย่อมบอกถึงชาติตระกูลนะคะ สอดคล้องกับสำนวนที่ว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลนั่นเองค่ะและอีกบทหนึ่งนะคะ กล่าวถึงการมีกิริยาวาจาที่อ่อนหวานย่อมมีเพื่อนคบค้าสมาคม แต่การแสดงกิริยาวาจาที่หยาบกระด้างย่อมไม่มีใครอยากคบหาค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการไม่ประมาทนะคะ ก็จะมีโคลงอยู่สองบทด้วยกันที่สะท้อนให้เห็นถึงข้อคิดในเรื่องที่เราควรจะมีสตินะคะ ไม่ถูกกิเลสครอบงำ มิฉะนั้นจะหลงผิดจนเกิดความเสียหายได้นะคะ หรือความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้แม้กับผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นจึงไม่ควรทะนงตนในความสามารถของตนเองจนเกินไปนะคะและจากบทนี้นะคะ สงสารสี่เท้าย่างเหยียบยันนะคะ บางคาบเชี่ยวไปพันพวกพลั้ง นักรู้ร่ำเรียนธรรมถึงมากก็ดี กล่าวดังน้ำพลั่งพลั่งพลาดถ้อยทางความก็เปรียบเสมือนสำนวนที่ว่าสี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ลูกในเรื่องของการขยันหมั่นเพียรนะคะ บทนี้ก็เป็นการกล่าวถึงการเป็นนักเรียนนะคะ เหมาะกับเราเลยทีเดียว การทำกิจกรรมกิจการใดนะคะ หากมีความขยันก็ย่อมสำเร็จนะคะ ดังสำนวนที่ว่าฝนทั่งให้เป็นเข็มนะคะ ก็จะมีโครงอยู่สามบทนะคะ ที่กล่าวถึงการทำงานและทำกิจกรรมต่างๆนะคะ การทำงานใดๆควรจะมีความเอาใจใส่ไม่ละทิ้งหรือทำครึ่งๆกลางๆนะคะ และไม่ควรย่อท้อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะหากเรามุ่งมั่นมานะก็ย่อมประสบผลสำเร็จได้ ต่อไปเป็นเรื่องของการปล่อยวางนะคะ ให้เราปล่อยวางนะคะ จากการนินทา เพราะเป็นเรื่องธรรมดาของโลก ไม่ควรใส่ใจหรือตอบโต้ เพราะจะทำให้เกิดความขุ่นเคืองใจนะคะ การพึ่งพาตนเองนะคะ ถึงจนทนสู้กัดกินเกลือ อย่าเที่ยวแล่เนื้อเถือพวกพ้อง อดอยากเยี่ยงอย่างเสือสงวนศักดิ์ โซก็เสาะใส่ท้องจับเนื้อกินเอง หมายความว่าถึงแม้จะเดือดร้อนยากแค้นเพียงใดก็ให้เราพยายามต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองก่อน อย่ารบกวนเบียดเบียนผู้อื่นค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการรู้จักมีความอ่อนน้อมและรู้จักประมาณตนนะคะ บทนี้ที่เราได้ศึกษาไปนะคะ หมายถึงเราควรแสดงความสามารถในยามจำเป็นนะคะ เปรียบเสมือนกับคำพังเพยที่ว่าคมในฝักนะคะ ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งบทรู้น้อยว่ามากรู้เริงใจ กลกบเกิดอยู่ในสะจ้อย ไปไปเห็นทะเลไกลกลางสมุทร ชมว่าน้ำบ่อน้อยมากล้ำลึกเหลือ แปลว่าอย่าสำคัญตนว่าเรามีความรู้มากนะคะ อย่าพยายามคิดการใหญ่หรือเรื่องเกินตัวนะคะ ก็เสมือนคำที่ว่านกน้อยควรทำรังแต่พอตัว ต่อไปเป็นเรื่องของการไม่ลุ่มหลงในอำนาจนะคะ คืออย่าใช้อำนาจเกินหน้าที่ของตน เพราะจะทำให้ผู้อื่นวุ่นวายใจและทำให้ตนเองลำบากนะคะ การรักษาความสัตย์นะคะ เสียศีลสงวนศักดิ์ไว้วงหงส์ เสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรงความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ชีพม้วยมรณา ความสัตย์เป็นสิ่งสำคัญควรรักษาไว้เท่าชีวิตนะคะ เปรียบเสมือนคำพังเพยที่ว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์นะคะ เราไปดูการสะท้อนในเรื่องของการมองโลกนะคะ ผู้แต่งมีมุมมองให้เราเชื่อมโยงสิ่งรอบตัวกับคำสอนนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจง่ายขึ้น เช่น เชื่อมโยงลักษณะของการเกิดสนิมในเหล็กกับการทำบาปของคนนะคะ เชื่อมโยงกับประโยชน์ที่ได้จากอวัยวะของสัตว์กับความดีของมนุษย์เมื่อสูญสิ้นชีวิตนะคะ และเราจะมาสรุปคุณค่าด้านวรรณศิลป์กันนะคะ การใช้ภาพพจน์ การใช้ภาษาสร้างจินตภาพ การเล่นเสียง และการเล่นคำค่ะ การใช้ภาพโพสต์ตัวอย่างเช่นบทนี้นะคะ เปรียบให้เห็นผลเดื่อนะคะ เมื่อมันสุกแล้วผิวพรรณข้างนอกนะคะ ก็ดูสวยงามแต่ข้างในอาจจะมีแมลงวันนะคะ มีหนอนชอนชัยอยู่ได้ เปรียบกับดังจิตใจของคนนะคะ ข้างนอกอาจจะดูดีสุภาพนะคะ แต่ข้างในเราไม่รู้ว่าจิตใจนั้นเขาคิดอะไรนะคะ การใช้ภาษาสร้างจินตภาพนะคะ ให้เห็นชัดเจนตัวอย่างเช่น จระเข้ครับหน้าน้ำไฉนหาพักเอ่ยนะคะ เปรียบเทียบกับจระเข้รถเสือเรือนะคะ เช่นเสือจะใหญ่กว่าป่าก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ให้เราสร้างจินตภาพจินตนาการตามนั่นเองนะคะ การเล่นเสียงนะคะ ก็คือการใช้ลีลาในการแต่งในเรื่องของคำที่มีการสัมผัสทั้งสระและก็อักษร เมื่อเราออกเสียงอ่านนะคะ ก็จะมีความไพเราะกลมกลืนนะคะ การเล่นคำเช่นการใช้คำซ้ำ จะเห็นว่าในตำแหน่งด้านต้นของบาทนะคะ ของทุกบาทจะมีคำว่าห้าม นี่คือการเล่นคำซ้ำนะคะลูก วันนี้นะคะเด็กๆก็ขอให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมใบงานนะคะ ให้นักเรียนบอกสำนวนคำพังเพยหรือสุภาษิตที่สัมพันธ์นะคะ พร้อมที่สัมพันธ์พร้อมกับบอกความหมายกับโครงที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้นะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการทำงานนะคะ และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้มิตรลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะลูก สวัสดีค่ะ